สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับช่อง DP Official และกลับมาอีกครั้งนะครับกับการ Reaction เพลงของ GOT7 นะครับเย้ ก่อนอื่นนะครับก็เราไปทำการบ้านมาเล็กๆน้อยๆว่า GOT7 เนี่ย comeback สุดท้ายเป็นเพลง Last Piece กับ Breathe นะครับแล้วก็ปล่อยเพลงสุดท้ายคือเพลง Encore ประมาณ1ปีที่แล้วแล้วเนี่ยว่าเวลา1ปีที่แล้วเนี่ยเขาให้สัญญากับแฟนคลับว่า
เขาจะกลับมา
มารวมตัวกันแล้วเขาก็บอกว่า GOT7 น่ะยังไม่ได้ยุบวงนะยังอยู่เหมือนเดิมอยากถามเป็นคำถามทุกคนก่อนที่เราจะไปดู
ใช่
MV ว่าคิดไหมตั้งแต่เขาบอกว่ากลับมาแล้วจะกลับมาแบบยังไงกลับมาครบไหมอะไรเงี้ยที่เขาคิดว่าไงตอนนั้น
บิ๊กแบงสัญญาว่าจะกลับมาแต่ว่าก็เป็นการมาบอกลามากกว่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าการกลับมาของ
เขากลับมา
GOT7 อ่ะจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าอุ้ยขนลุก
อ๋อ คนลุก
ท่านเลือกแล้ว
ก็รู้สึกกังวลอยู่ใช่ไหม
กังวลอย่างหนักเลย
ไม่เราก็รู้สึกกังวลแล้วการกลับมาครั้งนี้เป็นการบอกลาเหมือนบิ๊กแบงหรือเปล่าใช่ป่ะ
อันเนี้ยไม่น่าใช่กังวลเกี่ยวกับ GOT7 ละ
ใช่พี่
ก็เหมือน Big Bang ใช่ป่ะก่อนหน้านี้ก็ Big Bang ก็ทุกคนใน Big Bang อ่ะเหมือนอารมณ์แบบ แยกย้ายกันไปแบบทหารนู่นนี่นั่นพอแบบกลับมาเงี้ยเราก็ใจหายเหมือนกันว่าแบบมา say goodbye อ่ะ
อาวุธอ่ะ
ตอนแรกที่เขาบอกว่ากลับมาก็จะนึกว่าเป็นแบบโปรเจกต์เล็กๆโปรเจกต์เดียวอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่า
มี คอนเสิร์ต
เออใช่มีคอนเสิร์ต
เออคอนเสิร์ต
มี Homecoming มีอัลบั้ม
มี
มีบ้างด้วยมีบ้างด้วย
ครับแล้วก็มีข่าวแว่วๆมาว่าจะมีการจัดคอนเสิร์ตอีกครั้ง
เพลงใหม่ อืม
จริงๆข่าวมาเริ่มกระจ่างตั้งแต่น้องแบมแบมมาออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัย
ใช่
แล้วเขาก็พูดว่ายังไงเขาก็คงได้กลับมา
อืม
spoil ไว้
แบบแน่นอนอยู่แล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับไปรับชมเพลงล่าสุดของหนุ่มๆ GOT7 นะครับกับเพลง NANANA กันได้เลยเย้
สองสาม อืม
อ๋อ สูตรโพเอมไหมอ่ะ
โตขึ้นเนาะ แบบหมายถึงว่า
น่าดีมาก
เราไม่ได้เห็นเจ็ดคนอยู่ด้วยกันนาน
ใช่
เนื้อเสียงยุคยอมเปลี่ยน
เออจริงยองอ่ะ
พี่จินยองยังเหมือนเดิมแบบ ขอโทษนะฮะ โอ้
เฮ้ย
โอ้
เอ้ยมีท่าเต้นหน่อย
มิวสิกวิดีโอ ก็เป็นภาพใหม่
อืม
ร้องเพลงแล้วนะ
อืม เหมือนทุกคนแบบ
ซินยองใส่แว่นอะ
อ่าหล่อ
เฮ้ย
ดูดิ
น่ารักน่ารัก
หนุ่มแบบละมุนไงพี่
โอ้
หล่อมาก
มันเกินไปไหม
อืม พี่ลีด
สวยมาก
โนเห็นไหมล่ะ แบบไม่ทิ้งกิมมิคเรื่องแบบเอาแฟนคลับเข้ามาอยู่ใน MV เนาะ
นกเขียว
คนลุกแจ็คสันร้องท่อนฮุก
อืมปกติพี่แจ็คจะแบบแรปอย่างเดียวเลย อืม ฉากสวยมากเลยอ่ะ
มาก
พี่จินยองแบบ ละมุนเวอร์ อืม ยังเสียงดีเหมือนเดิมเลยอ่ะ
โอ้โหน่ารัก
หล่อมาก หล่อมาก
หาเวลาไหนมาซ้อมด้วยกัน
ชุดสวยนะเมื่อกี้สีดำ
เออ
สวยทุกชุดพี่ชุดนี้ก็สวย ชุดขาวก็สวย
เป็นดำเขียวอะเนาะ
อืม
ฮู้ เอ๊จบไปแล้วนะครับกับเพลง NANANA ของหนุ่มๆ GOT7 เป็นเพลงล่าสุดนะครับ เย้ อ่ะ พูดถึงความรู้สึก หลังจากที่ เขาได้กลับมาแล้วนะครับ ตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมาวันนี้ก็มาถึงแล้วนะฮะก็ให้ทุกคนพูดความรู้สึกกันนิดนึงเริ่มจากใครก็ได้ครับ นู่นครับ
อ่ะพี่วุฒิ
อืม
ก่อนเลย
ครับ ในเรื่อง MV นะให้ความรู้สึกเหมือนเพลง Ribbon ของแบมแบมนิดหน่อย
อ่าใช่
อือ
ในบางส่วนใช่
ได้
อืมอืม
อารมณ์เหมือนกัน
เพราะว่ามีความแบบว่าสดใส น่ารักอะไรแบบเนี้ย
อืม
ซัม
ใช่เพราะว่า
เออใช่ไม่ <laughs> ไม่ summer นะ มันจะมีความแบบโอเวโออะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
เออ
ใช่
เออ
เออเออ
ใช่ใช่ใช่ซึ่งแบบมันจะนึกถึงแบบแบบแรกก็คือแบบนึกถึง Ribbon ของแบมแบมจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เพราะว่าด้วย
อืม
ใช่
แบบ mood and tone มาด้วย
ใช่ใช่ใช่
อืม
ทรงเดียวกัน
เออเดี๋ยวไม่มี
นั่นแหละครับ ก็ ในส่วนของ member ก็คือยังทำได้ดีเหมือนเดิมทุกคนยังหล่อยังน่ารักเหมือนเดิมโดยเฉพาะพี่จินยองเนี่ยใส่แว่นแล้วละมุนมาก
อืม ใช่แล้วแบบรู้สึกว่าเขาแบบสตาร์ฟหน้าไว้ทุกคนเลยอะ
ใช่ไม่เปลี่ยนใช่ไหม
แบบไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนแบบไม่เปลี่ยนเลยเหมือนเดิมเป๊ะ
เออ ครับ
หล่อมาก
อ่ะน้องปราบว่าไง
ของป่าเช่นของป่านะครับก็รู้สึกเหมือนที่วุฒิเลยก็คือแบบป่ารู้สึกว่า MV เนี้ยคล้ายๆได้ mood and tone ของคล้ายๆกับเพลง Ribbon ของพี่แบมมาก
อืม
ด้วยเพลงที่แบบมาเพลงชิลมาเพลงหวานแต่ว่าทุกคนก็ยังหล่อเท่เหมือนเดิมแล้วพี่จินยองอ่ะตีป่ารู้สึกว่าตีบทของเพลงเนี้ยแตกมากเพราะว่าแบบมาแบบละมุนมากละมุนแบบด้วยความใส่แว่นนะเนาะทุกคนแล้วก็
จินยองมาสองละโอเคครับ
ครับ ครับ
รู้เลย
ใช่ใช่
เออ
ห้ามพูดแล้วนะ <laughs> ต้องเปลี่ยนคน ใช่ครับก็ช่อบแบบดีดีแบบดีมากเกินคาด
ไม พูดได้ เออ เออเขา
สำหรับตัวเทลเขาคิดว่า เขามีความลูกเล่นของ GOT7 เนอะจะมีความแบบว่าซนๆกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่า
อืม
อันเนี้ยมันเป็นการที่เหมือน1 ปีที่ทุกคนรอคอยอ่ะ
อืม
เขาโตขึ้น
อ่าใช่
เขาไม่มีความซน มันหลงเหลืออยู่ความกลิ่นอายของแต่ character แต่ละคนแต่รู้สึกว่าทุกคนโตขึ้นซนความซนมันหายไป
ใช่ใช่ อืม
ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีแต่ว่ามันเหมือนเขาพยายามว่าฉันโตแล้ว
อืม
เหมือนเป็น feel ว่า เราดูลูกเรามาแต่ว่า
อืม
ลูกเราพยายามทำให้เห็นแล้วว่าผมโตขึ้นแล้วนะ
ใช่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 
อืม
อะไรเงี้ยมันแบบ
ใช่
นึกออกไหมหนุ่มมองมันเป็นประมาณนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าทุกคนอ่ะ เหมือนอย่างแจ็คสันปกติก็จะแรปมาตลอดแต่พอเราได้เห็นท่อนร้องอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าทุกคนเขาเก่งจริงๆใน
อืมใช่ ใช่
GOT7 7คนนี้อะไรเงี้ยมันคือ GOT7 จริงๆอ่ะ
อืม อืม
อืม
มันคือพระเจ้าทั้ง7
อืม
ดี
จริงๆอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็รู้สึกว่าทุกคนเก่ง
มันแบบว่าไม่มันอึ้งแล้วก็รู้สึกดีใจกับการที่ศิลปินสักวงหนึ่งที่เราแบบได้ผ่านอะไรมากับเขา คือ โตมาด้วยกันกับ GOT7 มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยในสายงานอาชีพของตัวแชมป์เองอะไรอย่างเงี้ยครับก็ GOT7 เป็นแรงบันดาลใจหลายๆอย่างในการทำอาชีพตรงนี้ในการที่ ได้เต้นได้ต่อยอดจากวง cover เล็กๆจนแบบได้มาทำสตูดิโอได้มาทำอะไรใหญ่ๆได้มาเจอทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้มันส่วนหนึ่งในชีวิตของแชมป์ก็มันมาจาก GOT7 จริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าตอนที่เขาแยกตอนที่เขาประกาศออกจากไม่ต่อสัญญากับ JYP อ่ะเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งสุดท้าย เราก็ยังจะติดตามผลงานของทุกคนและอีกอย่างหนึ่งสมัยนี้เนาะการแยกวงมันไม่ใช่จุดสิ้นสุดอ่ะ
ใช่
มันโซเชียลมันมีทุกอย่างมันมีเราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรคือเราก็สามารถติดตาม
อืม
Instagram ของทุกคนได้ติดตามรายการหรือติดตามการ comeback อย่างที่ทุกคนเห็นในช่องเราก็ยังทำ
ใช่
reaction เพลงเดี่ยวๆของแต่ละคนอยู่ในช่วงที่เขาได้แยกกันทำกิจกรรมในช่วงหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม
แล้วอันเนี้ยต้องแบบรู้สึกผิดเลยว่าฉันไม่ค่อยแบบ เขาเรียกว่าอะไรเราไม่อยากคาดหวังกับการกลับมาของเขาแล้วเราก็ไม่เชื่อกับการกลับมาของเขาเพราะเรารู้สึกว่าถ้าเราคาดหวังอะแล้วถ้าเขาไม่กลับมาเรารู้สึกเหมือนเราเคว้งแต่การว่า
อืม
ทำได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ เขา
มันเป็นไปได้ยากเนาะกับเรื่องที่แบบว่าหมดสัญญาไปแล้วแล้วกลับจะกลับมาใช้ชื่อเดิมทุกคนจะกลับมาเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
แยกวงไปแล้ว อืม
คือแบบ เขาฉีกทุกกฎของสิ่งที่มันได้เกิดขึ้นกับวงการ K-pop
ถูก
จริงๆแล้วก็มันก็มีวงที่ทำได้เช่นแบบรุ่นพี่ชินวาอะไรเงี้ยที่ได้ซื้อชื่อออกมาหรือแบบหลายๆวงอะไรเงี้ยครับ ที่ยังใช้ชื่อต่ออย่าง 2PM ก็ยังไม่ได้แยกวงก็ยังอยู่ต่ออะไรเงี้ยแต่ว่า GOT7 คือเขาคิดถึงอากาเซ่จริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็เชื่อว่าต่อให้แบบนี่ไม่ได้คาดหวังเยอะเลยนะ ต่อให้จะ comeback ปีละครั้งหรือ2ปีครั้งอะไรเงี้ย เชื่อว่าอากาเซ่ทุกคนก็แค่อยากเห็นเขากลับมารวมตัวกัน
อืม
ได้เห็นเขาทำอะไรด้วยกันอีกอะไรเงี้ยครับแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นความภูมิใจแล้วก็ความรู้สึกดีกับการ comeback ครั้งนี้พูดถึง character แต่ละคนบ้างดีกว่ามาคือเราว่าเขาอยู่ด้วยกันมันมีความ GOT7 อยู่แล้วแต่ว่ามันมีการพัฒนาการเติบโตเหมือนที่ทิวเขาว่าจริงๆก็คือแต่ละคนแสดงเสน่ห์ของตัวเองออกมาอย่างชัดเจนโดยที่ไม่ได้มีคำว่าบอยแบนด์เข้ามาครอบคลุมอยู่ในตัวพวกเขาเลย
ใช่
จินยองเป็นยังไงเราได้เห็นการ present เนี่ยอย่างที่น้องพูดเลยของความเป็นจินยองมากแจ็คสันเป็นยังไงแบบว่าแจ็คสันตั้งแต่เขาไปออกเพลงเดี่ยวเขาก็ครบเนาะร้องแรปอะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยเพลงนี้ก็อยู่ดีก็มาร้อง
อืม ใช่
ความตลกความน่ารักของยองแจก็ยังมีอยู่อะไรเงี้ยพี่ลีดก็แบบทำให้เห็นเลยว่าฉันเป็นหัวใจสำคัญของวงอะไรเงี้ยในการที่จะดึงทุกคนกลับมาร่วมกันอะไรเงี้ยครับแบมแบมก็โตขึ้นมากๆแบบ
อืม
ดูไม่ได้เป็นแบบแบมแบมเป็นน้องแบมเลยด้วยซ้ำดูเป็นแบบ daddy ดูเป็นแบบความแบบความโตอะไรเงี้ยยุกยอมก็แบบ
อืม
mood and tone ในการร้องก็พัฒนาขึ้นแบบร้องเสียงเข้มขึ้นไม่ได้ร้องเสียงแบบสูงมากขนาดนั้นมี dynamic ในการร้องเพลงมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็อีกคนหนึ่งพี่มาร์ค ก็ยังขายความ visual ขายความมีเสน่ห์แต่เราเห็นการมีลูกเล่นของการเป็นแบบ America boy ใน MV เนี้ยเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็น
อืม
GOT7 ที่เป็น GOT7 จริงๆเป็นตัว GOT7 จริงๆแล้วก็เป็น character ของที่ทุกคน represent ออกมาให้พวกเราและอากาเซ่ทุกคนได้เห็นจริงๆว่านี่แหละคือตัวตนของเขาอะไรเงี้ยก็อยากจะชื่นชมนะครับแล้ว ก็สามารถทำได้จริงแล้วก็อยากจะบอกว่าอากาเซ่เป็นด้อมที่โชคดีที่สุด
อืม
ด้อมหนึ่งเลยด้วยซ้ำที่หนุ่มๆสามารถ fight ทุกอย่าง อุปสรรคต่างๆในการกลับมาซ้อมด้วยกันหรืออะไรก็แล้วแต่เมื่อกี้ดูอ่ะอย่างที่ดูเขาบอกเลยเราไม่ได้ดูเพื่อจะวิจารณ์อะไรเลยแต่เราแบบดูแล้วมันมีข้อสงสัยในหัวเกิดมาตลอดเลยว่าแบบอุ้ยเขาทำกันได้ยังไงเขากลับมารวมกันได้ยังไงใครเป็นคนออกทุนใครทำตรงนี้ขึ้นมาใครเป็นคนคิดแบบนี้ว่าต้องมีอันนั้นอันนี้ใครเป็นคนคิดท่าเต้นหรือว่าเฮ้ยเขากลับมารวมตัวกันยังไงการอยู่ในแต่ละค่ายแยกกันอะทุกคนมันมีผู้จัดการส่วนตัวมี
อืม
อืม
อะไรแล้วก็ต้องขอบคุณทั้งหมดที่ทุกคนอะแยกออกไปอยู่เลยว่าก็ยอมให้หนุ่มๆทั้ง7คนกลับมารวมตัวกันอะไรเงี้ย
ใช่
ก็เป็นเรื่องราวที่ดีสำหรับอากาเซ่ทุกคนแล้วก็พวกเราด้วยนะครับก็
อืมอืม
อยากให้เพื่อนๆทุกคนติดตามเราเชื่อว่าการมีความหวังหรือการมีความฝันเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างที่เราคิดได้แน่นอนอย่างเดือนนี้รู้ป่าวว่า Girl Generation ก็จะ comeback
อืม
ในสิ่งที่แบบเหมือนเราไม่คาดคิด Big Bang ว่าเราจะไม่ได้ดูเขาแล้วด้วยซ้ำหรือไม่ได้ดูก็มีการเชื่อว่าแฟนคลับในยุค
อืม
Gen 2 Gen 3 อย่างแชมป์อะไรเงี้ยคืออยากจะบอกทุกคนว่าถ้าเรามีหวังอะเดี๋ยวเราก็จะได้ดูแบบ เองอะเชื่อว่าทุกคนจะ comeback กลับมาแน่นอน
หนูก็เชื่อว่าแบ็คพิงหนูจะกลับมาเร็วๆนี้
แบ็คพิงใช่ไหมเออเห็นไหมแบบขอแค่ทุกคนมีหวังแชมป์เชื่อว่า ศิลปินทุกคนน่ะ สุดท้ายอะเขามาเพื่อตามความฝันใช่ปะแต่พอเขามาเจอแฟนคลับแล้วอะความคิดมันเปลี่ยนแหละก็จะทำเพื่อแฟนคลับเพื่อด้อมของตัวเอง
ใช่ อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็ฝากติดตามและสนับสนุน GOT7นะครับต่อไปด้วยแล้วก็
ใช่ครับ
หวังว่า เราที่เป็นนักเต้นถ้ามาไทยก็อาจจะมีโอกาสได้ไปดูคอนเสิร์ตหรือว่าอาจจะได้ไปเต้นไปร่วมงานกับหนุ่ม GOT7เหมือนที่เคยผ่านมานะฮะหรือว่า อาจจะเห็นพวกเราทำเพลงนี้ก็ได้ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปขุดคนเก่าๆกลับมาได้มากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างนี้ก็ฝากติดตามในช่องต่อไปด้วยนะครับแล้วก็หวังว่า GOT7จะมีเพลงเหมือนที่ทิวเขาพูดเลยจะมีเพลงอื่นๆหลากหลายสไตล์ให้พวกเราได้ดูเพิ่มมากขึ้นก็
อืม
กลับมาบ่อยๆเนาะพวกเราคิดถึงนะครับ
ใช่ฮะ
ก็มีแต่ความสุขทั้งนั้นเลยสำหรับการแบบ recap หรือการรีวิว MV นี้นะครับก็
อืม อิ่มเอมเนาะ
อิ่มเอมนะแบบสุดท้ายเดี๋ยวเราจะกลับไปดูกันหลายๆรอบแหละว่ามีอะไร เพิ่มเติมท่อนร้องไปไหนคือเมื่อกี้ดูแค่แบบแล้วรู้สึกแบบโอ้
อืม
ดีใจจังดีใจจังมีเรื่องเดียวเท่านั้นแล้วก็รู้สึกขอบคุณน้องๆทั้ง3คนด้วยที่มานั่งดูเป็นเพื่อนเพราะว่าวง DP Ghost ก็ แต่ละคนก็แยกย้ายไปทำงานกันหมดแล้วอะไรเงี้ยก็มีน้องจากวง Divinize นะครับที่มานั่งดูน้องจากวง Divinize คืออะไรนี่ก็อยู่ Divinize ไหมงง
ใช่ฮะ
นะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่อง DP Official ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานด้วยในช่องเรามีอะไรมั่งทิวเขานอกจากจะมีคลิป
ถูกต้องครับ
reaction แล้วเรามีคลิปเต้น
ความจริงเราไม่ได้มีแค่ช่องเดียวนะความจริง
ใช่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 
อืมมีหลายช่อง
เรามีหลายช่องมากเลยแล้วก็ช่องน้องใหม่เพิ่งเกิดมาก็คือ
อ่ะขาย
DP New จะเป็นแบบว่า
DP New
vlog เล็กๆสำหรับพวกเราเวลาไปแข่งเต้นอะไรเงี้ยก็
ใช่ ถ้าใครอยากด
เผื่อใครสนใจในตัวพูวกเราก็อาจจะได้เห็นเบื้องหลังพวกเราในบางมุมมองที่แบบ
อ่า
ใช่
ทั่วไปที่ไม่ได้เห็นอย่างตื่นนอนกับสภาพแต่ละคนอะไรอย่างงี้
มันที่เขาบอกเลยอันที่จริงพวกเราเป็นเด็กแค่เด็ก cover มันใช้ชีวิตปกติมากก็ใครอยากรู้จักพวกเราแบบของจริงอะไรเงี้ยก็ไป
อืม
ของจริง
ติดตามช่อง DP New ได้นะครับเพราะนั้นของจริงจริงๆไปแล้ววันนี้เดี๋ยวไปดู เพลงกันต่อนะครับบ๊ายบาย
ได้ครับ เจอกัน